สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เรามาคุยกันเรื่อง ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว เราเพื่อจะส่งเสริมศาสนาให้ใหญ่ยิ่งยิ่งขึ้น ศาสนามันก็ใหญ่มาแล้วล่ะ เรามาดูใจตัวเองว่าเราจะควบคุมศาสนาได้อย่างไร ไม่ใช่บอกว่าควบคุมที่จะไปครองแคว้นต่างๆ แต่มันเป็นการคุมความรู้สึกของตัวเอง เมื่อมีเกิดก็ต้องมีดับ เมื่อมันทำให้ใจเราสั่น เราจะคิดถึงเรื่องดีๆของคนที่อยู่ตรงหน้า ไม่ใช่ว่าอกหักและร้องไห้ค่อยมาคิดถึงพ่อแม่ มันก็อาจจะเป็นเรื่องดีนะครับ ถ้าว่าเรามาคิดถึงผู้มีพระคุณเราด้วยการมีความรู้สึกภายในใจกันดีกว่า มีการตอบสนองว่า เฮ้ย เราก็เป็นคนที่เราสามารถเอื้อนชูให้ผู้คนได้สนุก มีกำลังใจ แล้วหายท้อกันได้นะเว้ย เราเอาใจมาใส่ตัวเองลองดูสิ ว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเรา อยู่กับเรา อยู่ในใจเราที่มีความสุข และอยู่ภายนอกตรงหน้าเราที่จะทำให้สุขๆยิ่งยิ่งขึ้นไป ไหนลองมากลับมาดูใจตัวเองว่า สักวันเราก็ต้องแก่ แม้เราจะแก่ เด็กรุ่นหลังก็จะด่าเรา เขาก็จะเป็นแบบนั้นส่งต่อกันไปเรื่อยๆ แต่ว่าเราควรมาหยุดยั้งที่ใจตัวเองสักหนึ่งครั้งว่า ฉันก็เคยเป็นเด็กน้อยที่ดูถูกดูแคลนผู้เฒ่า ดูถูกดูแคลนผู้มีอายุมากกว่า ไหนก็ลองกลับมาดูว่า เฮ้ย ถ้าเรามีสิ่งนี้แล้ว เราเปลี่ยนมันได้ คุณลองเชื่อว่าเราเปลี่ยนตัวเองได้ ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนแล้วเฮฮาเสียงหัวเราะ แต่การเปลี่ยนตัวเองนั้นควรใช้เวลา ผมมีคติสอนใจหนึ่งมาเล่าให้คุณผู้ชมฟัง นั้นเกี่ยวกับตัวผมเอง ผมพยายามจะลดน้ำหนัก หนึ่งกิโลต่อวัน ให้ฟังดีๆนะครับ หนึ่งกิโลต่อวัน แต่ผมก็พยายามนั้นอย่างจริงจัง อย่างมั่งคั่ง อย่างมั่งมี จนทำให้ตัวเองนั้นเหนื่อยเอามากๆ มันเหนื่อยจริงๆ หนึ่งกิโลต่อวัน ไอ้บ้าคนไหนจะไปทำ แล้วผมก็ล้มเหลวครับ แล้วผมก็พยายามปรับเปลี่ยนตัวเองให้ได้รับสิ่งใหม่ๆนั้นคือ งั้นเอาถ้าหนึ่งกิโลไม่ได้ หนึ่งกิโลต่อวันไม่ได้ ไหนลองมาหนึ่งกิโลต่อเดือนดูซิว่ามันจะมีเอกนัยภายนอกหรือภายใน เอกนัยที่จะเป็นเชื่อนชูให้เราได้คิดทบทวน คิด ขออภัยครับ คิดในเชิงที่เป็นไปได้ แล้วสมองมันก็จะบอกกับตัวเราเองเมื่อเราเขียนหรือลิสต์มันออกมานะครับ คุณอาจจะทำมันได้ หนึ่งกิโลต่อวัน แต่มันคือการทำร้ายตัวเองที่หนักสาหัส งั้นเราลองมาเปลี่ยน ความในใจเราที่อยากจะบอกออกมาว่า ผมพยายามจะนึกคำคม เอาใจเราเข้าไปสู่ใจเขา แต่เมื่อเราพลั้งพลาด ใจเขาจะ ใจเขาเอื้อมมือมาหาเราด้วยความเป็นมิตร ไม่ใช่สิ่งที่ผิดที่เขาเอามาประกบในความเป็นภักดี